สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ ซีรีส์เกาหลีเรื่อง Signal ที่ฉายในปี 2016 เป็นการรวบรวมคดีที่เกิดขึ้นจริงในเกาหลีใต้ โดยใน 2 ตอนแรกได้เล่าถึงคดีคิมยุนจอง ซึ่งอ้างอิงมาจากเรื่องจริง เพียงแต่ในความเป็นจริงเด็กหญิงไม่ได้ชื่อคิมยุนจอง เธอชื่อว่าพักโชรงโชรงพินนาริ ในลำดับต่อไปเราจะเรียกสั้นๆว่าพินนาริ พินนาริเป็นเด็กหน้าตาน่ารัก ฐานะทางครอบครัวก็จัดว่าดี ทำให้เธอดูแตกต่างจากเด็กคนอื่นที่อยู่ในวัยเดียวกัน และเป็นจุดสนใจมากกว่า และหนึ่งในคนที่สนใจนั้นก็มีแผนการที่จะลักพาตัวเธอ เรามาฟังเรื่องราวทั้งหมดกันเลยดีกว่า คดีพักชโรงเกิดขึ้นในยุค 90 เศรษฐกิจของเกาหลีใต้กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว ความแตกต่างระหว่างชนชั้นมีมากขึ้น สภาพสังคมก็อันตรายมากขึ้นตามไปด้วย เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่มีอัตราการก่ออาชญากรรมสูงที่สุดของเกาหลีใต้ ในวันที่ 30 สิงหาคม ปี 1997 ตรงกับวันเสาร์ พินาริที่เรียนอยู่ชั้นป.2 ถึงแม้จะไม่ต้องไปโรงเรียน แต่ก็ยังต้องไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ สถานที่เรียนอยู่ในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ในเขตคังนำของกรุงโซล ใช้เวลาเดินจากบ้านประมาณ 20 นาที หลังจากเลิกเรียนตอนบ่าย 3 โมง และพินาริไม่ได้กลับถึงบ้านตามเวลา แม่ของเธอจึงโทรศัพท์ไปถามคุณครูว่าเธอยังอยู่ที่โรงเรียนหรือเปล่า คุณครูบอกว่าเธอออกไปตั้งแต่เลิกเรียนแล้ว ให้ลองโทรไปถามเพื่อนร่วมชั้นของเธอดูว่าแวะไปเที่ยวเล่นกันหรือเปล่า เมื่อแม่โทรถามเพื่อนร่วมชั้น ปรากฏว่าเพื่อนของเธอกลับถึงบ้านแล้ว และยังบอกอีกว่ามีคุณน้าคนหนึ่งมารับพินาริไป แม่ของพินาริรู้สึกถึงความผิดปกติ จึงแจ้งความกับสถานีตำรวจคังนำซอโช จากคำบอกเล่าของเธอ ตำรวจจึงสันนิษฐานในเบื้องต้นว่ามีความเป็นไปได้อย่างมากที่จะโดนลักพาตัวและเรียกค่าไถ่ ในสมัยนั้นตำรวจเกาหลีได้รับแจ้งคดีลักพาตัวเด็กบ่อยมาก จึงให้ความสำคัญเป็นพิเศษ เพราะเมื่อ 6 ปีก่อนก็เคยเกิดคดีลักพาตัวและทำร้ายลีฮยองโฮจนถึงแก่ชีวิตมาแล้ว และจนถึงตอนนี้ก็ยังหาตัวที่สังหารลีฮยองโฮไม่พบ ดังนั้นทางตำรวจจึงมีขั้นตอนและการจัดการที่สมบูรณ์แบบสำหรับคดีประเภทนี้ ในสถานการณ์เช่นนี้ ทางตำรวจจึงจัดทีมไปติดตั้งเครื่องดักฟังที่บ้านของผู้แจ้งความ เพราะหากเป็นคดีเรียกค่าไถ่จะต้องมีโทรศัพท์ติดต่อมาอย่างแน่นอน พินาริหายตัวไปตอนประมาณบ่าย 3 โมง โทรศัพท์สายแรกติดต่อมาตอน 6 โมงเย็น เมื่อแน่ใจแล้วว่าเป็นครอบครัวของเด็กหญิง คนร้ายก็ยืนยันก่อนว่า เด็กยังคงปลอดภัย เมื่อแม่ของพินนาริถามว่าขอฟังเสียงของพินนาริได้ไหม เธอยังพูดไม่ทันจบประโยค อีกฝ่ายก็วางสายไปก่อนแล้ว การสนทนาใช้เวลาประมาณ 10 วินาที จึงไม่สามารถตรวจสอบตำแหน่งของสัญญาณโทรศัพท์ได้ แต่ก็ทำให้แน่ใจได้ใน 2 ประเด็นก็คือ พินนาริถูกลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่และน้ำเสียงของผู้ร้ายที่ลักพาตัว ถึงแม้ฟังดูแล้วจะค่อนข้างก้ำกึ่ง แต่ทุกคนคิดว่าน่าจะเป็นผู้หญิงตอนประมาณ 15:50 น.ของวันที่ 31 สิงหาคม มีโทรศัพท์ติดต่อมาอีกครั้ง แม่ของพินนาริทำตามที่ตำรวจกำชับ โดยพยายามทวงเวลาการสนทนา ครั้งนี้ตำรวจตรวจจับตำแหน่งของสัญญาณโทรศัพท์ของอีกฝ่ายได้สำเร็จ เป็นโทรศัพท์สาธารณะเครื่องหนึ่งที่ตั้งอยู่ในย่านการค้าอันแสนวุ่นวายอย่างเมียงดง หลังจากตำรวจมาถึงย่านเมียงดง ก็รีบตามหาเป้าหมายในบริเวณใกล้ๆโทรศัพท์สาธารณะเครื่องนั้น และเพียงไม่นานก็เจอเบาะแสที่ยืนยันได้ว่า คนที่โทรศัพท์เป็นผู้หญิงอายุ 20 กว่าปี และยังเก็บลายนิ้วมือบางส่วนได้จากเครื่องโทรศัพท์ด้วย หลังจากนั้นก็ทิ้งกำลังคนเฝ้าระวังไว้ที่เมียงดง ตอน 3 ทุ่ม คนร้ายก็โทรศัพท์มาอีกครั้ง โดยบอกให้นำบัตรกดเงินของธนาคารไปรอที่ชั้น 8 ของอาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ข้างสถานีรถใต้ดินเมียงดง ครั้งนี้ก็สามารถตรวจจับตำแหน่งของสัญญาณโทรศัพท์ได้เช่นกัน สัญญาณระบุตำแหน่งอย่างชัดเจนว่าเป็นร้านกาแฟแห่งหนึ่งในเมียงดง ตำรวจที่เฝ้าระวังอยู่ที่เมียงดง จึงรวมตัวกันมุ่งหน้าไปที่ร้านกาแฟเป็นอันดับแรก แต่การตรวจสอบก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด ในร้านมีลูกค้าทั้งหมด 13 คน เป็นผู้ชาย 1 คน และผู้หญิง 12 คน รวมกับพนักงานอีกเกือบ 20 คน ผู้ร้ายก็คือหนึ่งในคนเหล่านี้ แต่จะทำอย่างไรจึงจะรู้ว่าเมื่อครู่นี้ใครเป็นคนโทรศัพท์ ถ้าเข้าไปสอบสวนตรงๆก็มีความเสี่ยงมาก เพราะยังไม่แน่ใจว่าผู้ร้ายก่อเหตุเพียงคนเดียวหรือทำงานกันเป็นกลุ่ม ถ้าทำงานกันเป็นกลุ่มยิ่งยืดเวลาไปนานเท่าไหร่ ตัวประกันก็ยิ่งมีอันตราย สิ่งที่ต้องทำโดยเร็วที่สุดก็คือต้องหาตัวคนที่โทรศัพท์ให้ได้ โดยต้องไม่เปิดเผยว่ากำลังตามหาตัวผู้ร้าย ดังนั้นตำรวจจึงเข้าไปในร้านกาแฟ และไล่ตรวจบัตรประจำตัวของแต่ละคน พร้อมกับขอเก็บลายนิ้วมือของทุกคนด้วย การกระทำที่ดูอุกอาจเช่นนี้ทำให้คนบางกลุ่มไม่พอใจ และขณะที่ตำรวจกำลังจะเข้าไปสอบถามหญิงตั้งครรภ์คนหนึ่งที่มีอายุครรภ์8 เดือน เธอกลับลุกขึ้นและจะเดินออกไป แต่ก็โดนลังไว้เสียก่อน หญิงตั้งครรภ์จึงโวยวายใส่ตำรวจ ลูกค้าคนอื่นที่อยู่ในร้านก็ลุกขึ้นมาช่วยปกป้องเธอ จนทำให้เกิดการทะเลาะกันระหว่างตำรวจกับลูกค้า ตำรวจคิดว่าหญิงตั้งครรภ์คนนี้อยู่ในช่วงใกล้คลอดแล้ว มีความเป็นไปได้น้อยมาก จึงตัดเธอออกจากการเป็นผู้ต้องสงสัยและปล่อยเธอไป หลังจากนั้นก็ดำเนินการตรวจสอบทุกคนในร้าน แต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไร และในตอนค่ำคนร้ายก็ไม่ได้ปรากฏตัวตามสถานที่ที่นัดกันไว้ เห็นได้ชัดว่าคนร้ายน่าจะรู้ตัวแล้ว 5 วันต่อมาในวันที่ 3 กันยายนปี 1997 ทางครอบครัวของพินนาริไม่ได้รับการติดต่อใดๆมาอีกเลย และเนื่องจากที่ผ่านมายังไม่มีการเปิดเผยเกี่ยวกับคดีนี้ การสอบสวนในทางลับของตำรวจก็ไม่มีความคืบหน้า ดังนั้นพ่อแม่ของพินนาริจึงตัดสินใจบอกกับตำรวจว่าสามารถเปิดเผยภาพถ่ายของลูกสาวได้ เพื่อให้สังคมช่วยกันตามหา เมื่อสื่อรายงานข่าวอย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคม เด็กผู้หญิงอายุ 8 ขวบ เป็นวัยที่กำลังซนและต้องการการดูแล ผู้ร้ายจะมีความอดทนพอไหม และจะดูแลเธอดีหรือเปล่า หรือถ้ามองในอีกแง่หนึ่ง โอกาสรอดก็มีน้อยมาก หลายคนก็นำไปเปรียบเทียบกับคดีของลีฮยองโฮ เพราะเมื่อเด็กเกิดความหวาดกลัวก็จะควบคุมอารมณ์ไม่ได้ แล้วตอนนี้สังคมก็รับรู้ข้อมูลของเด็กหญิงคนนี้แล้ว โดยปกติผู้ร้ายก็จะเลือกตัดไฟแต่ต้นลมเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกจับได้ ดังนั้นหลายคนจึงคิดว่าพินนาริโชคร้ายมาก และโอกาสรอดก็น้อยมาก ทางครอบครัวจึงรู้สึกกดดันมาก หลังจากมีการเปิดเผยเรื่องราว 1 สัปดาห์ต่อมาในวันที่ 11 กันยายน ทางตำรวจได้รับโทรศัพท์สายหนึ่งโทรมาจากชายวัยกลางคน เขาบอกว่าผู้ร้ายอาจจะเป็นลูกสาวของเขา และลูกสาวของเขาก็คือหญิงตั้งครรภ์ชื่อจอห์นฮยอนจู เนื่องจากในวันที่ 31 สิงหาคม ซึ่งก็คือวันที่ตำรวจไปตรวจสอบที่ร้านกาแฟ วันนั้นเธอกลับมาที่บ้านแล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไป หลังจากชายวัยกลางคนเห็นข่าวในโทรทัศน์ ก็คิดว่าเกี่ยวข้องกับลูกสาวของเขาหรือเปล่า แต่เขาไม่มีหลักฐานอะไร เป็นเพียงแค่ความรู้สึกเท่านั้น เมื่อชายวัยกลางคนมาถึงสถานีตำรวจ ตำรวจจึงให้เขาฟังเทปบันทึกเสียงโทรศัพท์ของผู้ร้าย ชายวัยกลางคนยืนยันว่าเป็นเสียงของจอห์นฮยอนจู วัย 28 ปี ลูกสาวของเขา จอห์นฮยอนจูแต่งงานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 1997 ก่อนหน้านี้สามีของเธอทำธุรกิจส่วนตัว แต่หลังจากแต่งงานและจอห์นฮยอนจูตั้งครรภ์ธุรกิจก็ประสบปัญหาขาดทุนครั้งใหญ่ ไม่มีหลักประกันรายได้ของครอบครัว ความกดดันในการดำเนินชีวิตทำให้ทั้งสองคนเกิดความขัดแย้งกัน จอห์นฮยอนจูจึงกลับมาอยู่กับแม่ของเธอ แต่ช่วงหลังมานี้เธอมักจะออกไปข้างนอกตอนกลางวัน ไม่มีใครรู้ว่าเธอออกไปทำอะไร จนกระทั่งพ่อมาที่สถานีตำรวจถึงได้รู้ว่าลูกสาวของเขาไปลักพาตัวลูกสาวของคนอื่น ลายนิ้วมือของจอห์นฮยอนจูตรงกับลายนิ้วมือบนโทรศัพท์สาธารณะ มีทั้งพยานและหลักฐาน ตำรวจจึงเริ่มต้นการจับกุม ในเมื่อเธอไม่ได้กลับบ้าน พวกเขาจึงไปตามหาตามโรงแรมต่างๆ โดยไปสอบถามว่ามีหญิงตั้งครรภ์มาเข้าพักเพียงลำพังหรือเปล่า การตรวจสอบดำเนินไปตลอดทั้งคืน จนกระทั่งช่วงเช้าของวันที่ 12 กันยายน ทางตำรวจก็ได้รับรายงานทางโทรศัพท์จากพ่อของจอห์นฮยอนจู เขาโทรมาบอกว่าจอห์นฮยอนจูอยู่ที่ไหน และตอนประมาณ 9 โมง ทางตำรวจก็เข้าจับกุมได้สำเร็จจอห์นฮยอนจูที่หลบหนีการจับกุมมาตลอด ได้รับความกดดันทางจิตใจ ผมเผ้ายุ่งเหยิง สภาพของเธอดูแย่มาก หลังจากจับกุมแล้วตำรวจก็ถามถึงเด็กหญิงก่อนเป็นอันดับแรก แต่เธอก็แซงทำเป็นสติเลอะเลือนอยู่นาน จนกระทั่งครอบครัวมาเตือนสติจึงยอมเปิดเผย เรื่องราวก่อนหน้านี้ก็คือ ก่อนที่จะแจ้งตำรวจพ่อแม่ของเธอเจอตัวจอนฮยอนจูแล้ว และจอนฮยอนจูก็ยอมรับเรื่องที่เธอลักพาตัวพินนาริไป แม่ของเธอจึงนำยาฆ่าแมลงมาให้เธอ เพื่อให้จอนฮยอนจูจบชีวิตตัวเอง แต่แน่นอนว่าเธอไม่ยอมทำตาม แล้วทำไมแม่ถึงอยากให้ลูกสาวจบชีวิตของตัวเองล่ะ เรามาดูกันต่อว่าเรื่องราวดำเนินไปอย่างไร หลังจากจอนฮยอนจูสารภาพกับตำรวจแล้ว เธอก็พาตำรวจไปที่ห้องเก็บของใต้ดินแห่งหนึ่ง ห้องเก็บของแห่งนี้เป็นห้องที่สามีของเธอเคยใช้ตอนขายตุ๊กตา เนื่องจากธุรกิจมีปัญหา ตอนนี้ห้องนี้จึงไม่ได้เปิดใช้งาน ในนั้นมีตุ๊กตาจำนวนมากและรกมาก ตำรวจถามว่าพินาริอยู่ไหน จอนฮยอนจูชี้ไปยังถุงผ้าขนาดใหญ่ตรงมุมห้อง เด็กหญิงอยู่ในถุงนั้น แต่เธอหมดลมหายใจแล้ว และจากคำสารภาพของจอนฮยอนจู เธอปิดชีวิตเด็กหญิงไปตั้งแต่คืนวันที่ลักพาตัวมาแล้ว ย้อนกลับไปในช่วงบ่ายของวันที่ 30 สิงหาคม จอนฮยอนจูที่ทะเลาะกับสามีกำลังเดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า เมื่อเห็นพินนาริเดินออกมาจากที่เรียนพิเศษ ก็รู้สึกว่าลักษณะท่าทางและเสื้อผ้าของเด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนกับเด็กที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะดี จึงคิดว่าถ้าในอนาคตลูกของเธอไม่ต้องกังวลเรื่องการเงินก็คงจะดีไม่น้อย จอนฮยอนจูจึงเดินเข้าไปชวนคุย และน่าเสียดายที่ไม่มีใครปกป้องพินาริได้ จอนฮยอนจูบอกว่าน้าจะพาไปที่ที่สนุกมากแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีตุ๊กตาสวยๆเต็มไปหมด แล้วเธอก็พาพินนาริไปที่ห้องเก็บของ เมื่อเห็นตุ๊กตาจำนวนมาก พินนาริจึงเล่นอย่างมีความสุข จอนฮยอนจูอาศัยจังหวะนั้นถามถึงเบอร์โทรศัพท์และที่อยู่ของพินนาริ หลังจากโทรหาครอบครัวของเธอตอน6 โมงเย็นแล้ว เด็กหญิงก็บอกว่าเธอหิวข้าวอยากกลับบ้าน จอนฮยอนจูต้องกล่อมเด็กหญิงอยู่นาน จนกระทั่งตอนประมาณ3 ทุ่ม พินนาริเริ่มรู้สึกกลัวและโวยวายว่าอยากกลับบ้าน จอนฮยอนจูก็ทนไม่ไหว จึงจับเธอมัดมือมัดเท้า แต่เด็กหญิงก็ยังออกแรงต่อต้านและร้องตะโกน จอนฮยอนจูจึงเอายานอนหลับให้เธอกิน จากนั้นก็ใช้แถบผ้าปิดชีวิตของพินนาริ ความเป็นจริงช่างแสนโหดร้าย ไม่มีจุดเปลี่ยน ไม่มีปาฏิหาริย์แล้วก็เป็นไปอย่างที่ทุกคนคาดการไว้ พินนาริไม่สามารถหลีกหนีจากโชคชะตาอันโหดร้ายได้ เหมือนกับลีฮยองโฮ แต่ครั้งนี้ผู้ร้ายอย่างจอนฮยอนจูก็หนีไม่พ้นเช่นกัน แต่สิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็คือ เธอคือผู้หญิงที่มีอายุครรภ์8 เดือน ซึ่งกำลังจะเป็นแม่คน ทำไมเธอจึงเลือกที่จะทำร้ายลูกของคนอื่น พ่อของจอนฮยอนจูเป็นผู้บริหารในรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง เธอมีฐานะทางครอบครัวที่ดีมาตั้งแต่เด็ก ได้รับการอบรมสั่งสอนอย่างเข้มงวด พ่อแม่ก็ตั้งความหวังกับเธอไว้สูงมาก แต่เมื่อโตขึ้น จอนฮยอนจูก็ไม่สามารถทำให้พ่อแม่พอใจได้ ทางด้านการเรียนและการทำงาน จอนฮยอนจูเองก็ไม่มีหัวทางธุรกิจ และใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย ทำให้พ่อแม่ผิดหวังมาก เมื่อไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัว เธอจึงคิดว่าจะต้องแต่งงานกับคนที่มีเงิน ด้วยเหตุนี้ตอนอายุ 28 ปี เธอจึงแต่งงานกับสามีที่ทำธุรกิจขายตุ๊กตา แต่หลังจากแต่งงานธุรกิจของสามีก็ขาดทุน และยังติดหนี้อีก 50 ล้าน ดังนั้นเธอจึงคิดว่าวิธีการลักพาตัวเรียกค่าไถ่จะช่วยแก้ปัญหาของเธอได้ หลังจากถูกจับกุม จอนฮยอนจูก็พยายามหาทางแก้ต่างอยู่หลายวิธี เช่นบอกว่ามีผู้สมรู้ร่วมคิด หรือบอกว่าตัวเองถูกคุกคาม แต่ก็ไร้ประโยชน์ อย่างมากก็แค่ทำให้ตำรวจปวดหัว ต้องสอบสวนใหม่ แต่ผลสุดท้ายก็ยังยืนยันว่าเธอก่อเหตุเพียงลำพัง อัยการสั่งฟ้องเธอและตัดสินประหารชีวิต แต่ตามกฎหมายแล้ว ไม่ว่าหญิงตั้งครรภ์จะถูกตัดสินโทษอย่างไร ก็ต้องรอให้เด็กคลอดก่อน หลังจากหมดช่วงให้นมบุตรแล้ว คอยดำเนินการตามขั้นตอนอย่างเป็นทางการ ก็คือประหารชีวิต แต่ผลสุดท้ายแล้ว จอนฮยอนจูก็ไม่ได้ถูกประหารชีวิต แต่ได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต จนถึงตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในเรือนจำ ลูกที่เกิดมาจึงต้องอยู่ในความดูแลของพ่อแม่ของเธอ แต่สามีของเธอก็คิดว่าจากเหตุการณ์นี้หากเด็กคนนี้อยู่ที่เกาหลีอาจจะทำให้ต้องเผชิญกับความกดดันในอนาคต ดังนั้นจึงส่งเด็กคนนี้ไปต่างประเทศ เพื่อเป็นบุตรบุญธรรมให้คนอื่นรับเลี้ยง วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตาม ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ